เนี่ย โอ้ย โอ้ ย เนี่ย อุ้ยกำลังพูดพูดเองอะ เปิดเปิดเปิดอยากรู้ว่าเยอะไหม อ่ะโอ้ย อุ้ยโอ้ยกำลังแตกเลยทุกคน
อืมดินฟูสวยมาก
ดินฟูดีเนี่ย ดินไม่ติดดินไม่ติดเห็ดด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมนะครับตากล้อง ออกมาสำรวจเห็ดเนื่องจากพี่ที่บ้านอ่ะเขาเจอเห็ดแล้วผมก็มาสำรวจบ้างตามจุดเก่าๆ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับผมเดินเกือบจะเหยียบเลย เนี่ย โอ้ย เป็นไง ดูนี่ครับเนี่ยนี่กำลังพูดๆเลยนะเห็นไหมเห็นปะ เนี่ยเนี่ย เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูพร้อมกันเลยนะครับ เนี่ย โอ้ย โอ้ ย เนี่ย อุ้ยกำลังพูดพูดเองอะ เปิดเปิดเปิดอยากรู้ว่าเยอะไหม อ่ะโอ้ย อุ้ยโอ้ยกำลังแตกเลยทุกคนเนี่ย แอบแอบ อุ้ยโอ้ เอาเอาละเว้ยเอาละเว้ย โอ้ย เยอะครับเยอะเยอะเยอะ ไม่รู้ไปไกลทางไหนแน่เนี่ยเอาดินแตกโอ้นู่นดินแตก ดินแตก ตรงไหนอีกตรงไหนอีก ข้างหน้ามีไหมลองเปิดดูดิ ไม่มี มีแถวนี้อ้าวนี่ก็มี เนี่ยโอ้ยเพิ่งดันเอง นี่อีก เปิดเปิดให้หมดเปิดให้หมดครับทุกคนจะได้เห็นพร้อมผม บอกเลยว่าตื่นเต้นมากครับ เห็ดเพิ่งขึ้น หรือว่าขึ้นไปแล้วไม่รู้เหมือนกันหรือว่าขึ้นตามมาทีหลังผมก็ไม่แน่ใจ นี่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  นี่ ไม่หมดนะ เคลียร์พื้นที่พร้อมกันเลย ดูครับอุ้ยแตก กำลังแตกแตกแตก แตกทั้งนั้น นี่อีกแตกแตก เอาเอาเอา เอาเอา เอาเอาไปเอาไป เอาเข้าไปเอาไป ดูครับ นี่ อุ้ย สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ยปันปันยังไม่มาครับตอนนี้ผมโทรบอกปันปันละปันปันกำลังเตรียมตัวมาอยู่ทีแรกผมมาแค่สำรวจนะครับเพื่อว่าขึ้นหรือยัง แล้วมันขึ้นแล้ว ให้ปันปันเตรียมตัวได้เลย นี่เดี๋ยวปันปันจะตามมาขุดนะครับอันนี้จะเก็บไว้ให้ปันปันขุด ทุกคนครับปันปันมาแล้วนี่ โอ้ยรีบร้อนจัด
หน้าสดมากทุกคน
หน้าสดจัดเลย
โอ้ โห
เป็นไง เป็นไง
โอ้ยสวยมาก
เป็นไงนู่นอีกนู่นน่ะ
เยอะมากโอ้ย
นู่นน่ะ
โอ้ย
พุดพุดนั่นเห็นไหมเนี่ย ดูดิกำลัง
ทุกคน
กำลังโผล่เลย
จะบอกให้ว่าวันนี้ปันอะไปหักลูกมาแล้วก็กลับมาไม่มีเวลาทำอะไรเลยแต่ว่าหน้าสดมากไม่สวย
ไปหักลูกขับรถมาใช่ไหม
ใช่ แล้วก็กลับมาก็ว่า ก็ต้องขึ้นมาเลยดูสิเนี่ย
ดูดิ
ไปไปไปขุดแล้วนะ
แล้ว
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะได้ไปดูที่อื่นต่อ
ใช่ แค่ดินน่าจะง่ายนะเออ
อุ้ย
อะไรโอ้โหเด็กเฮ้ยไส้เดือน
อืมดินฟูสวยมาก
อืม ดินฟูดีเนี่ย ดินไม่ติดดินไม่ติดเห็ดด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ หมูนี่สวยมาก
โอ้สวยจริงๆแน่นอนแน่นอนแต่กล้องเจอเอง
โอ้ย แต่ก็จ้าจ้าจ้า
นั่งแวกอยู่พักนึงเชื่อไหมครับว่าหมูเนี่ย
โอ้
เป็นหมูที่เกิดใหม่ผมเดินจะเหยียบอยู่แล้วผมก้มลงมองข้างล่าง จะเอพอดีเลย ดูดิดูดูดูกันไป
มันมีรากไม้นะแต่ว่ามัน
เนี่ย ไอ้ย่นนะ
ไอ้ย่นเหรอ
เออไอ้ย่นหน้าย่น
มันมีรากไม้อะทุกคน
อืม
นี่ได้แค่นี้นะ ปีนี้จริงๆแล้วที่อื่นขึ้นกันหมดแล้วแต่บ้านปันน่ะขึ้นช้ามาก
บ้านเราจะเป็น
ดินแห้งแล้วแต่ที่อื่นดินยังชื้นอยู่
เออ ใช่
โอ้โหบ้านเรานี่สุดยอดจริงๆนึกว่าปีนี้จะไม่ได้แค่เห็ดใหญ่ๆแบบนี้แล้วนะคะ
บ้านเรา
ก็คุยกันตลอดสงสัยปีนี้ไม่ได้กินดอกใหญ่แล้ว
บ้านเราชอบขึ้น ดินแห้ง ใช่
เดี๋ยว เอฟ ซี บอกว่าปะปันรีบขุดเถอะเดี๋ยวพวกมาแย่งคือที่เนี่ยค่ะสมมุติว่าใครไป
<laughs> เจอก็ของใครของมัน
เจอของใครของมันเราจะไม่มีการแย่งกันนะคะสมมุติว่าพี่เบ้นเจอพี่เบ้นก็ขูดปันก็จะไปดูที่อื่น
ใช่
สมมุติปันเจอพี่เบ้นก็ไม่มีสิทธิ์มาแย่งปันนะคะ
ใช่
เนาะ
ใช่ใช่แล้วครับ คือเราเจอแล้วก็คือเราเป็นเจ้าของแล้ว
ใช่ แบบที่อื่นเขาอาจจะมีการไปแย่งกันอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ไม่แน่ใจนะแต่ เอฟ ซี ก็บอกว่าปันปันรีบขุดเดี๋ยว
แต่แต่ถ้าปีหน้ามันขึ้นใหม่ถ้าใครมาเจอก่อนก็ได้ก่อนนะ
อืม
ไม่เกี่ยวกันแค่
ไม่เกี่ยวกันสิ
เออ
เราก็ไม่ไปขุดของคนอื่น
ใช่
เขาขุดอยู่เราก็ไปหาที่อื่น
ใช่ ยุงกัด
หมูนี่สวยจริงๆนะ
ยากันยุงเอาไม่อยู่
ได้แล้ว ดูไว้กี่จุดแล้วเนี่ย
เจอไว้สามจุด
โอเคเลย
แต่ว่าบานแล้วสองจุด มีตูมแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับถ้าเปรียบเทียบก็คืออาจจะเป็นจุดที่ขึ้นช้าที่สุดก็ได้เนาะ
อืม
นี่ อยากจะอุทานแล้วอุทานอีกดอกงามจริงๆนะ ดูนะฮะ อุ้ยดอกพุดพุด
อันนี้ปลูกใช่ไหม
ใช่นี่ปวกข้างหลังก็ปวกนั่นแหละมันก็ปวกนะนั่นแหละ ยังไม่ได้ไปดูข้างๆมาเลยว่าขึ้นว่าบางทีใบไม้มันอาจจะบังก็ได้ เพราะอันนี้เราเห็นก้านมันแล้วนะเราไม่เห็นหัว พอเจอ
ถ้าเราส่องกลางคืนนะคะเราจะเห็นขาวๆแบบนี้เลยนะคะ
ยา เออเอาไฟฉายมาไหม
ได้เอามาค่ะ
<laughs>
บอกแม่ไว้ว่าถ้ากลับเย็นน่ะ ให้เข้าน้องๆให้ด้วยนะ <laughs>
ให้เข้าน้องหมาใช่ไหม
อืม <laughs>
วันนี้ปันปันเน้นขุดนะฮะ
วันนี้ไม่มีเวลาพักเลยค่ะ เช้าหักลู่ถึงบ่ายสอง ไปสองโมงครึ่งขึ้นเขาหาเห็ดต่อโอ้โห
คืนนี้ก็ไม่ได้นอนอีก
คืนนี้ก็ไม่ได้นอนค่ะ
เพราะหลับตาเจอแต่เห็ด
ใช่ค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเตรียม เตรียมกาแฟมาเยอะมาก เน็กกาแฟกระป๋องเขาได้นะคะ เช้าวันนี้กินไปสองกระป๋องแล้ว
พอแล้วกินเยอะไม่ดีนะอันตราย
อืม
ต้องแบ่งให้ตากล้องกินบ้าง
ไหว
อืมงาม นี่กระจุกนี้ โอ้ยงามมากๆ ขอดึงบ้าง อยากดึงฮะโหย
เมื่อกี้จะยื่นมือมาแย่งปลาเรือ
<laughs> ใจแบบอยากจะไปดึงเองเลยอะ
เดี๋ยวเราจะปิดกล้องแล้วช่วยกันแคะก่อนไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะปิดกล้องแล้วเดี๋ยวช่วยกันแคะก่อนนะคะมูเนี่ย
อ่าเดี๋ยวตั้งกล้องเลยก็ได้เนาะ ติดอะไรวะ ติดอะไรไม่รู้
โอ้โหต้องขูดขนาดนี้เหรอ
มันแข็งไง
ใช่ไงต้องขูดไง
ดินมันแห้งอะแท้ทำไงอะ
ข้างล่างที่เราเคยเจอกับเจลีเธอได้ไปดูไหม
ไปดูมาแล้วไม่เจอ มีอะไรเพิ่ง
ขึ้นก็มีดูดิ
เพิ่งขึ้นไงบอกดินปุดๆเออก็ใช่ไงดินแล้วๆอ่ะ
ไม่ใช่มันอยู่ใต้ดิน กูจะเห็นไหมนี่
รากไม้จริงๆเลย นี่ครับเห็ดโคนตูมล้วนๆครับนี่ ถุงนี้ดูได้เต็มถุงเลยนะครับเนี่ย โอ้โหหมานจัดครับหมู่นี้สุดยอดสุดยอด